สำหรับใครอยากซื้อเสื้อผมสามารถเข้าลิงก์กลุ่มของผมใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมซื้อเสื้อผมกันด้วยนะ
ซื้อเสื้อกูด้วย
เฮ้ย พี่กระชา
What เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอยู่ เฮ้ย อ้า เพลงอะไรวะ โอ้ยากอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้ แอก โอ้โห เออ อ๋อ โอ้
มีใครบอกได้บ้างว่าทำยังไงให้กลิ่นอ้วก
อะไรนะ
กลิ่นอ้วกทำให้มันหายทำไงวะ
ฮะคือยังไงไม่เข้าใจ ยินอ้วก
กลิ่นอ้วกอ้วกแบบมันเหม็นใช่ไหม
อ่ะ
เราก็ต้องทำให้กลิ่นมันหายต้องทำไงอ่ะ
กลิ่นเหรออืมน้ำหอมมาฉีดใส่
โอเค What is that?
อยู่ข้างคอมซะด้วยใช้หน้ากากบางตามาปิดจมูก
ขอบคุณครับขอบการที่บอกเอ้ยสำหรับการดูวิดีโอของฉันเฮ้ยให้ปุ่มมันกระพริบไงวะ ห้าเปิดเธอ อ่า อ๋อ กดบินไม่ทันแล้ว ขอให้สอบผ่านแล้วกันนะครับผม อึ๊บ โอ้ยพูดไม่ได้จริงจัง
วางทำไมพี่เกาะเงียบจังวะ
ดูฟังไหมเหรอ
อ๋อ เกาะทำอะไร
ดูชุดละ อืมอืมอืมเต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  นี่ <laughs> วนรอเขาทำไม ปลาอัศนีด้วยให้นิ่งเลย อ่ะ อีอย่างวะครับเนี่ยอยู่ก็เด้งไปเลย เฮ้ยผมมาเหรอมาเอาไฟขับมาผมมาเอาสิ ฮะ เจ้าน่ะมาคมาสังฆานะบอมเอง KTH ไงล่ะ KTH ฮะ มึงติดมึงติดท็อปเหรอ
จริงๆกูติดท็อปได้นะแต่ตอนกูสิบสองล้าน ชนะร้อยสาม
ตื้อตื้อ โอ้โหมาดิเอามาคมามาสู้นี่เหรอ KTH มาดิ ตีตีตี
จริงๆกูควรติดเลย
ตื้อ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  โอ้
เพราะว่าเป็นตัวมันคือ
เออ โอ้ย บอกเลยไม่เรื่องอ่ะอ้าว อ้าวไม่ใช่ได้แกโอ้ เชดดูดชู่ยังยังชู่ ไหนไหนยังยังชู่ยังยังชู่ โอ้โหเพลงที่มึงเลือกกัน
อันนี้ก็กดไม่ได้เพลงเมื่อกี้ก็ชนะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงเอ่อคริสเชอร์คริสเชอร์เมื่อกี้กูชนะ
ไม่เพลงไม่เห็นละ
เป็นไปฉบับดีบิ๊กเลย ไม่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 เพลงเพลง
แล้วเปลี่ยนสีเสื้อดีกว่า เออแต่ว่าแล้วตัวรอคอยกูใส่เสื้อสีดำก็เท่อย่างนั้นแหละ แต่อย่างนั้นสีขาวก็เท่ก็สวยกว่าไม่ได้เท่
แล้วจ่าย
เฮ้ยไก่ อ่ะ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  ใช่ปะ
ใช่
<laughs> ให้เราเลือกดีกว่าให้เขาเลือกดีกว่า
ที่หนึ่งไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่ง
กัน
ย่ากูด ไฮเสือ
เล่นกัน
ไอ้บอมไอ้บอมมึงรู้ไหมไอ้ไอ้
แต่ว่าเองอ่ะ
ไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้มัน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 รู้ไหมมันไปติด top ระดับโลกเลย
อ่าเย้กับกูแล้วมาขี่คอกูแล้ว
อ๋อนี่ไง
เพลงดัง
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยไอ้เนี่ยไอ้คนนี้อันดับหนึ่งของ
ฮะ
อาจารย์โหดป่ะ
อันดับหนึ่งของเซิร์ฟแวร์คณะ
ไม่กด
ไม่อันดับหนึ่งของสัปดาห์
ไม่เชื่อ ไม่โหด
หนึ่ง
กดได้เฉย
ไม่เชื่อ
มันชนะตั้งสี่ร้อย
ๆแค่รู้คิกเท่านั้นเอง
แม่นชนะห้าเก้าอ่ะ
จริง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 กูควรติด top นะจริงๆกูควรติด top นะ
แต่มึงเล่นไม่บ่อยอ่ะมึงเล่นมึงเล่นมึงเล่นไม่บ่อย
ไอ้บอมชนะหกร้อยที่
นานเข้าเกมทีไง แต่เขาได้กูเยอะนะน่ะ
โอ้ยกาก
ไอไออันดับหนึ่งของเซิร์ฟในการชนะใช่ปะ
กูชนะมันมาสามรอบอ่ะกูเล่นกับเพื่อนอ่ะ
อันดับหนึ่งของเกมเซิร์ฟ
ของเกม
เย้ฮะจริงเหรอเดี๋ยวไปดู leaderboard ดีกว่า
ก็มันชนะสี่สี่ร้อยยี่สิบสองครั้ง ชนะสี่ร้อยนะเว้ยบอม
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู leaderboard เอง
อันนี้เป็นบอร์ดรายสัปดาห์บอมเนี่ยบอร์ดรายประจำปี
ไม่พลาด
อ่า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 ไอไออ่าปะปะจ้าจีจ้าจ้าจ้า
ผิดผิดผิด
อย่า
มอสกูกดคมมากเลยเว้ยพอเอามึงมามามาบังคับอ่ะ เพราะนี้กูไม่ได้เป็นคนแรปไงมึงเป็นคนแรปเว้ยเห็นไหม
เรียบร้อยมันกดโอเคไปแล้วรอบหนึ่ง
มอสมึงเป็นคนควบคุมกูเว้ยกูจะชนะมึงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเอ้ยไม่ใช่มึงเป็นคนควบคุมกูกูจะชนะมัน
ได้แล้ว
มันเท่ากับว่ามึงอ่ะชนะมันกูแบบไม่กูอ่ะไม่ได้ชนะมัน
ห้าทีรวนเลย
You serious?
ไม่เก่งเลยมึงชนะได้ไงเนี่ยไม่สี่ร้อยครั้ง
ห้าทีรวนเลย
กูไม่เชื่อมันเล่นเองไม่เชื่อไม่เชื่อ ไอ้บอม
ห้าทีรวนเลยอะตอน
ไอ้บอม
ฮะ
อย่านะ
บอมบอมจริงๆพวกเราติด top ทั้งคู่เลยนะเว้ยพวกเราติด top ทั้งคู่เลยเว้ย
แพ้แล้วอ่ะ
หมายถึงพวกเราสองหมายถึงกูมึง
เออติด top เลยนะเว้ย
ให้พวกเราสองคนติด top
ไม่จริงๆพวกเราควรจะขึ้นชื่อติด top เว้ย
ทำไมอ่ะ
ในแบบในจับ
ไอ้เหี้ย
ใน ชนะสีน่ะ
เดี๋ยวไปดู top ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวญาติเดี๋ยวไปเปลี่ยนท่าก่อนเฮ้ยมีคนมาแล้วมีคนมา
โอ้กูชนะเขาอ่ะอันดับหนึ่งอันเนี่ยอันดับหนึ่งของเซิร์ฟมันเนี่ย
เว้ย
เราเป็นหนึ่งในสิบเลยนะเว้ยบอม
คนดีเว้ย
ต้องแข่ง
ไหนดิ
มาดูดิ
เฮ้ยเชี่ยกดผิดกดผิด
เปลี่ยนท่าแล้วมา
โอเวอร์เฮดมา
เนี่ยมอสมึงควบคุมกูกูเลยชนะมันเว้ย
ก็กดมัน กดยากไม่ชอบ ไม่ชอบเพลงที่มันเร็วเกินไปเลย
ยากเกิน
มามา
กูชอบเร็วๆอ่ะมันจะได้มุก
มามาดูดิ เนี่ย วิกวิก วิกที่วินเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวก็เอากูไม่เร็วเลย
เออไหนอ่ะ
โอเวอร์เฮดระดับ hard
มันไม่มันไม่ขึ้นชื่อพวกเรา มันไม่ขึ้นชื่อพวกเราเลยจริงๆพวกเราติดอยู่
ไม่มันสาย รายสัปดาห์ไอสัตว์ไอ้นี้ไอวินวินตรงกลางของเรามันคือรวมวินตลอดของเราเว้ย
ใช่เหรอ
เออ โอ้กูแล้วกูซื้ออันดับหนึ่งเซิร์ฟอะไรวะ ไออันดับหนึ่งของเกมแล้วเนี่ย แล้วกู
กูว่าทำได้นะสกอร์สิบสองล้านในในหนึ่งสัปดาห์
เฮ้ยไอ้บิ๊กบอยอ่ะ ศูนย์แปดหกสองหนึ่งเจ็ด
ไม่บอกแล้วค่ะ
ไอ้ชื่อบอสเก่าเนี่ย
เออก้อนขวดอ่ะ อืมอืมอืมอ่ะอ่ะแต่แต่ อ่ะ
บอมลวกกูบอม
โอ้โหกาได้ดิ
เอาเอาเพลงใหม่อ่ะกูอยากกูอยากได้เพลงใหม่อ่ะ
โอ้มึงเล่นเลยกูไม่รู้เพลงไหนกูรู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่าไม่รู้เพลงไหน
เอาเพลง ค่ะ
แต่ก็ยากมากกูเล่นไม่ได้มอสจริงกูอยากมอสเลยกูเล่นไม่ได้เลย เดี๋ยวเล่นให้ดู กูไม่ได้เซตอะอ๋อพาริสได้อยู่กูเล่นได้อยู่ ไอ้มอสเสียงมึงแบบโอ้โห แม่งเอ็กโค
ดูท่ากูดิบอมดูท่ากูดิ ดูท่าเด็กนี่ น่ารัก
เออว่ะ ท่ามอมใช่ปะ
นานแล้ว
ท่ามอมใช่ไหม
นี่
กูถามว่าท่าอะไรฮัลโหล
เอเอ็นไนอีไนอีไน
แม่ง เออน่าจริง อ๋อท่าไอ้แม่ชีนะ
ไม่ใช่
โอ้โห โอ้โห โอ้แพ้อะ อะไรเนี่ยท่อนอะไรเนี่ย มัดของ Roblox โน้ตยังตรงเพลงนะ
ไอ้ยาวจังวะ
แต่พอเป็นของจริงไงมอสเป็นไง ของจริงคือไม่ตรงเลยเนาะ
อือฮึ
โอ้
นี่แอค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 ให้ดูแอคดูแอคให้ดูแอคแอค
ไม่เก่งเอาอ่ะพีงอ่ะ
เอากลับมาแข่งกันอีกรอบ